สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเค้กกล้วยน้ำว้ากันค่ะ เค้กกล้วยน้ำว้าสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะสูตรนี้เราจะไม่ใช้ผงฟูแล้วก็ไม่ใช้แป้งเค้กด้วยนะคะสูตรนี้ไม่มีแต่งสีและแต่งกลิ่นแต่เค้กออกมามีความนุ่มความหอมแล้วก็มีสีสันสวยงามด้วยค่ะที่สำคัญทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลยนะคะเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากการนำกล้วยน้ำว้าที่สุกจนงอมจำนวน100 กรัมวันนี้จะใช้3ลูกมาบดให้ละเอียด จากนั้นนำกล้วยน้ำว้าที่บดละเอียดตามที่เราต้องการแล้วพักไว้ก่อนพอกล้วยโดนอากาศสีเขาก็จะมีสีเข้มขึ้นค่ะ ในระหว่างนี้เรามาเริ่มทำส่วนผสมของเค้กกันเลยค่ะเริ่มจากการนำนมสดจำนวน140 มิลลิลิตรใส่ลงไปในชามผสมจากนั้นเติมน้ำมันพืชลงไปจำนวน30 มิลลิลิตร เติมน้ำส้มสายชูจำนวน1ช้อนโต๊ะ จากนั้นเติมน้ำตาลจำนวน70 กรัมเป็นความหวานที่กำลังพอดีนะคะเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มหรือลดได้ค่ะจากนั้นเติมเกลือนิดหน่อยจำนวนเศษ1/4ช้อนชา จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างนะคะให้เข้ากันดีจนน้ำตาลละลายเข้ากันกับส่วนผสมค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราจะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน100 กรัมใส่ลงไปในตะแกรงร่อนนะคะจากนั้นเติมเบกกิ้งโซดาจำนวนครึ่งช้อนชาใส่รวมลงไปกับแป้งค่ะจากนั้นร่อนแป้งและก็เบกกิ้งโซดาลงไปในส่วนผสมของของเหลวนะคะ จากนั้นเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะโดยการใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีจนไม่เหลือฝุ่นแป้งเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วจากนั้นเรานำกล้วยน้ำว้าที่เราบดไว้นะคะซึ่งจะมีสีเข้มขึ้นแบบนี้ค่ะใส่ลงไปในส่วนผสมนะคะจำนวน100 กรัม จากนั้นเราจะใช้ตะกร้อมือในการคนส่วนผสมเบาๆให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ส่วนผสมก็จะมีความข้นประมาณนี้นะคะแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะใช้ไม้พายในการคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งโดยการปาดที่ขอบชามผสมแล้วก็ก้นของชามผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนผสมของเค้กกล้วยน้ำว้าง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะจากนั้นเรามาเตรียมพิมพ์สำหรับอบเค้กกันเลยค่ะวันนี้เราจะใช้พิมพ์ขนาด2ปอนด์นะคะในการอบเค้กเพื่อนๆสามารถใช้พิมพ์ขนาดเล็กเป็นถ้วยจีบอลูมิเนียมรองด้วยถ้วยกระดาษได้นะคะเราจะใช้กระดาษไขรองพิมพ์ก่อนนะคะเพื่อไม่ให้เค้กติดพิมพ์ค่ะ จากนั้นเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดของเค้กเทลงในพิมพ์ทั้งหมดเลยค่ะ เคาะพิมพ์เบาๆเพื่อไล่อากาศ จากนั้นเราจะนำกล้วยน้ำว้านะคะ ตกแต่งประดับหน้าเค้กให้มีความสวยงามค่ะ กดกล้วยลงไปเบาๆเพื่อให้จมลงไปเนื้อเค้กนิดหน่อย จากนั้นเรานำไปอบกันเลยค่ะ วันนี้เราจะอบด้วยหม้ออบลมร้อน ถ้าเพื่อนๆมีเตาอบสามารถใช้เตาอบได้ค่ะ เราจะตั้งเวลาไว้ที่ 20 นาที ตั้งไฟไว้ที่ 175 องศา พอครบเวลาถ้าไม่แน่ใจว่าเค้กสุกหรือยังให้นำไม้ปลายแหลมจิ้มลงไปที่เนื้อเค้ก ถ้าไม่มีส่วนผสมของของเหลวติดที่ไม้ แสดงว่าแป้งด้านในสุกแล้วค่ะ จากนั้นนำออกจากเตาได้เลยนะคะ พักให้คลายร้อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรานำเค้กออกจากพิมพ์กันเลยค่ะ จากนั้นเราจะกลับด้านเค้กเพื่อที่จะนำกระดาษไขด้านล่างออกค่ะ เราจะนำกระดาษไขทั้งหมดออกนะคะ จากนั้นเรามาดูเนื้อเค้กกันเลยค่ะ เค้กมีความหอมและก็สีเข้มสวยมากๆเลยนะคะ เค้กกล้วยน้ำว้าของเรา เราไปดูเนื้อเค้กข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เค้กจะมีความนุ่มมากเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ไม่ได้ใช้ผงฟูแล้วก็ไม่ได้แต่งสีแต่งกลิ่น แต่มีความนุ่มสีเข้มสวยงาม และที่สำคัญมีความหอมมากๆเลยนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ